สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K ก็วันนี้ครับในโหมดของ Pvp เนาะวันนี้ครับจะมาแนะนำครับทีมหนึ่งทีมนะครับที่คุณสามารถจัดตามกันได้เนาะก็เป็นแนวทางเนาะถ้าหากคุณคิดว่าจะเล่นทีมอะไรดีทีมนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆนะครับ นั่นคือทีมของสายกระดาษจดนะครับ ก็ทีมนี้ก็ออกมาสักพักแล้วแหละแต่พอดีผมเพิ่งได้ตัวละครมาครบถ้วนสามารถจัดทีมได้เนาะก็เป็นทีมของกระดาษจดในยุคใหม่ครับซึ่งทีมนี้เก่งนะเป็นทีมนะครับที่เอาไว้แก้ทางสายธงได้ดีมากๆสายธงหลักๆที่เอาไปแก้ทางก็จะเป็นนิกะ นิกะหกดาวบวกนิกะหกดาวธรรมดาอะไรอย่างนี้เอาไปแก้ทางอาสายธงหรือสีเหลืองที่เป็นสายธงได้ดีมากๆนะครับก็เป็นทีมประมาณนี้เลย ก็ถ้าหากนะครับคุณมีเป็นนามิจังคู่กับคาริน่าจังหกดาวนะ แนะนำว่าเอามาแทนไอ้เจ้าอูตะดีกว่านะครับเพราะนามิจังคู่เนี่ยค่อนข้างจะป่วนดีมากๆดีกว่าอูตะอีกนะแต่ตอนตอนนี้ผมไม่มีเนาะก็เลยจัดทีมออกมาได้ประมาณนี้ครับ ทีมผมนะครับก็จะมีเป็นโรบินจังครับคู่กับโคล่าจังหกดาวครับตัวนี้ครับ ไม้ตายก็คือ ศัตรูนะครับสองตัวจะโดน damage สามเท่าไปสามครั้งสามเท่าสามครั้งกลายเป็นเก้าเท่าเนาะค่อนข้างจะแรงมากๆครับก็มี damage ที่แรงมากเลยนะเป็นสาย damage นะครับ แล้วก็ถ้าศัตรูศัตรูที่เป็นสายธงนะครับจะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ติดช็อตไปสิบห้าวิ ถ้าหากไม่ใช่สายธงก็จะไม่โดนเนาะก็เอาว่าจากการสายธงเลยนะสายธงเนี่ยมีโดนช็อตนะครับสิบห้าวินะ ติดตัวนะครับก็คือ สายกระดาษจดนะครับจะเพิ่มโจมตีเพิ่มป้องกันศัตรูสายธงจะถูกลดป้องกันลงไปตลอดเวลานะครับอันนี้ก็เหมือนกันก็เอาไว้จากการสายธงเนาะก็ไม่ตายติดช็อตได้ของสายธงติดตัวลดเกราะได้ของสายธงเนาะก็ปฏิครเอาไว้ปราบสายธงที่แจ่มมากๆครับคู่นี้ ติดตัวก็คือสามารถการช็อตได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึกต่อสายธง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสายธงตีมาก็จะตีเบาขึ้นมาครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โรบินจังคู่โคล่าจังนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอูตินะครับคู่กับมาเรียคู่นี้เป็นสายของ debuff นะครับ skill มาแต่ก็คือ ศัตรูนะครับระยะกว้างจะถูกลด ป้องกันถูกลดความเร็วลงไปยี่สิบวิ แล้วก็ศัตรูที่เป็นสายโจมตี สายโจมตีดูตรงรูปนะครับข้างๆข้างขวามือของรูปนะก็จะมีเป็นสายโจมตีสายอา buff สาย debuff สาย heal อะไรอย่างนี้ สายโจมตีก็อย่างเช่นเป็นโรบินจังตัวนี้ โรบินจังตัวนี้เป็นสายของโจมตีครับดูด้านบนก็ได้ที่เป็นรูปของดาบไขว้นะ ศัตรูที่เป็นสายของโจมตีนั้นก็จะถูกลดค่าพลังครึ่งหนึ่งนะครับ ถูกลดค่าพลังครึ่งหนึ่งลงไป ยี่สิบห้า วินะครับในในการลดของโจมตีและความเร็วนะหายไปครึ่งหนึ่ง ยี่สิบห้า วิแล้วก็มีการทำ damage ใส่อีก สองจุดแปด เท่านะก็เป็นสายของ debuff ที่มี damage ขึ้นมานิดหนึ่งเนาะ ก็ถือว่าป่วนดีมากๆเลยนะลดทั้งป้องกันลดทั้งความเร็วแถมถ้าหากเป็นสายโจมตีลดโจมตีลดความเร็วซ้ำไปอีกขั้นหนึ่งนะครับแจ่มมากๆเลย ส่วนติดตัวคือสายของกระดาษจดเพิ่มโจมตีเพิ่มเลือดเพิ่มความเร็วนะครับ ตัวเองจะกันการถูกลดค่าพลังครึ่งหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถึกต่อสายของกล้ามนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เป็นน้องต่ายคู่วันด้านะครับหกดาวของ Treasure Map นะครับคู่นี้ skill ก็คือ อ่าสายของดาบกระดาษจดนะครับจะถูก buff ความเร็ว buff โจมตี buff ป้องกันขึ้น ยี่สิบห้า วิ ทำ damage ศัตรูนะครับสามตัว สองจุดห้า เท่า ถ้าหากเลือดมีน้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปจะฮิวเลือดขึ้นมาให้ สามจุดห้า เท่านะครับของค่า อาร์ ซี วี นะ buff ได้ทำ damage ได้แล้วก็ฮิวเลือดได้เนาะ ติดตัวคือ สายของดาบกระดาษจดนะครับก็จะเพิ่มเลือด แล้วก็ถ้าหากมีการฮิวสามครั้งขึ้นไปสายของกระดาษจดก็จะมีการเพิ่ม อาร์ ซี วี เพิ่มโจมตีเพิ่มขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตัวเองก็จะสามารถกันการถูกปิดไม้ตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึกต่อสายธง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คู่นี้มันจะเน้นถ้าหากคุณฮิวเลือดได้สามครั้งปุ๊บมันจะเก่งขึ้นเลยเพราะมันจะมีการอ่าทั้งเพิ่มโจมตีเพิ่ม อาร์ ซี วี เพิ่มขึ้นเนาะแต่ก็คือว่าต้องฮิวเลือดเกินสามครั้งขึ้นไปก่อนนะครับก็ตัวเองนั้นก็มีฮิวเลือดเหมือนกันตัวเองฮิวเลือดได้หนึ่งครั้งแล้วก็เพื่อนร่วมทีมก็จะเป็นชอปเปอร์คุง ชอปเปอร์คุงเอามา buff แล้วก็ฮิวเลือดได้เหมือนกันนะพอฮิวเลือดได้ครบปุ๊บผลลัพธ์ก็จะสำเร็จมากขึ้นนะครับก็จะมีการเพิ่มโจมตีมากขึ้นไปนะก็ไป combo กันเนาะ ชอปเปอร์คุง combo กับน้องต่ายคู่วันด้าในการฮิวเลือดนะครับ ชอปเปอร์คุงค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่ ป่วนในการทำให้เราไม่ตายได้ดีมากเลยนะ พอชอปเปอร์คุงหกดาวสีม่วงเนี่ยฮิวเลือดมันแรง แรงแบบโคตรๆเลย สมมุติเลือดคุณนั้นใกล้หมดหลอดแล้วชอปเปอร์คุงออกมาฮิวเลือดให้เลือดคุณนั้นจะแทบเต็มหลอดเลยนะ มันฮิวแรงโคตรๆนะครับ skill ก็คือ ทีมเราระยะกลางจะ buff อาร์ ซี วี buff การ์ด แล้วก็ buff cri เพิ่มขึ้น สิบห้า วิ ทีมเราระยะกว้างจะฮิวเลือดให้ สี่ เท่าของค่า อาร์ ซี วี คือตัวเลขอาจจะดูน้อยแค่ สี่ เท่า แต่พอเล่นจริงเนี่ย สี่ เท่าเนี่ย มันคือแทบเต็มหลอดหรือเต็มหลอดได้เลยนะ มันฮิวเลือดได้โคตรแรงนะครับทำให้เกมเปลี่ยนเลยนะ พอเราใกล้ตายปุ๊บชอปเปอร์ออกมาฮิวเลือดให้ปุ๊บ เลือดเราเต็มหลอดใหม่พลิกเกมกลับชนะโคตรง่ายครับ ติดตัวก็คือสายของกระดาษจด เพิ่มเลือด เพิ่ม อาร์ ซี วี เพิ่มป้องกัน ถ้าหากเอ่อฮิวเลือดครบ สี่ ครั้งขึ้นไป ก็จะเพิ่มโจมตีให้อีกนะครับ ตัวเองสามารถกันการปิดไม้ตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึกต่อสีเหลือง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชอปเปอร์คุงสุดท้ายก็จะเป็นน้องอุตะนะครับ อุตะหกดาวสีม่วงนะครับ limited skill ก็คือ สายของกระดาษจดนะครับ ก็จะเป็นการ buff โจมตี buff ไม้ตายไวขึ้น สิบห้า วิศัตรูระยะกว้างทำ damage ใส่ไป สามจุดห้า เท่า ติดตัวก็คือสายของกระดาษจด เพิ่มเลือด เพิ่มความเร็ว ถ้าหากทำ damage ไปครบ สี่ ครั้งขึ้นไปจะเป็นการเพิ่ม อาร์ ซี วี เพิ่มโจมตีไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้เลยทีมของกระดาษจดนะ ส่วนแถวล่างเนี่ยก็จะเป็นเจ้าเนโกะมามูชิตัวนี้ผมจำไม่ได้แฮะว่าเอามาจากไหน ก็ถ้ามีใส่ไปก็ดี เพราะเนโกะนั้นมันก็จะมีการบงการ buff ของสายของลูกศรและกระดาษจดเนาะ เริ่มเกมมาสี่สิบวิแรกครับ ลูกศรกระดาษจดก็จะมีการเพิ่มป้องกันเพิ่มขึ้นมา เวลาผ่านไปหกสิบวิ ก็จะมีการเพิ่มโจมตีเพิ่มขึ้นให้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็เป็นตัวละครเสริมเนาะของทีมของสายกระดาษจดได้ดีเหมือนกันนะ ก็เน้นย้ำว่าถ้าคุณมีเป็นนายแม่จังคู่กับคาริน่าจังแทนอุติดีกว่า จะทีมนั้นจะเก่งกว่านี้เนาะ เข้ามาขายของกันสักครู่นะครับ ก็วันนี้ครับผมจะมาแนะนำครับร้านขาย ไอ ดี ดองเพชรเนาะร้านของซอมบี้ลัสนะครับ ก็เป็นร้านขาย ไอ ดี ดองเพชรที่ราคาไม่แพงนะครับ แถมมีหลายเกมมากๆครับ สินค้าเยอะมากๆเลยนะ ก็มีทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ One Piece Treasure Cruise ก็มีนะ Beat Brave Soul นะครับอ่า Dragon Ball Legends แล้วก็มีเกม Black Clover นะครับ ส่วนไอ้เจ้าเกมของอา One Piece Treasure Cruise เนี่ยอยู่ด้านล่างครับต้องกดอาคำว่าดูทั้งหมดนะ นี่ครับ One Piece Treasure Cruise ครับก็มีขายเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็จะมี ไอ ดี แบบว่าอ่าวัดดวงราคาสิบบาทด้วยนะครับคือคุณแค่อาจ่ายสิบบาทแล้วก็วัดดวงสุ่ม ไอ ดี ก็มีด้วยเหมือนกันนะเผื่อคุณดวงดีนี่ครับเห็นไหมสิบบาทมีสิทธิ์นะแต่ก็มีเกลือเหมือนกันนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณดวงดีลองดูก็ได้สิบบาทอาจจะได้ ไอ ดี ดองเพชรเยอะๆมานะครับ ราคาก็ไปทั้งสามร้อยอ่าเจ็ดร้อยก็มีเหมือนกันเนาะก็แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกครับก็มีขายหลายเกมนะ ร้านของ Zombie Rush นะครับลิงก์ของร้านอยู่ใต้คลิปหรือ search หาใน Google ขึ้นด้วยเหมือนกันครับ Zombie Rush ครับ ครับเรามาลองเล่นกันเลยครับก็สู้กับทีมของนิกะสายธงนะครับเหลืองธงนะมาลองดูกันครับ combo ของทีมของกระดาษจดเนี่ยถ้าหากชอปเปอร์ออกก่อนเนี่ยคือจบเลยนะ ชอปเปอร์ต้องออกหลังสุดเพราะถ้าหากชอปเปอร์ออกก่อนมันคือแทบจะไร้ผลเลยอะเพราะชอปเปอร์ออกมาเพื่อ ทำให้เราไม่ตายเลือดเต็มอีกครั้งหนึ่งถ้าหากเลือดเรายังไม่ลดและชอปเปอร์ออกมาคือมันดูเสียเปล่านะเพราะงั้นชอปเปอร์ควรออกหลังสุดนะครับ combo นี้ ทีมเขาไม้ตายน่าจะไวกว่าผมนะ เพราะงั้นเขาน่าจะออกก่อนแหละ ดูกันทีมเราไม่ได้เร็วหรอกแต่แต่ทีมเรานั้นมี damage ค่อนข้างจะแรงแล้วก็ ตายยากเพราะชอปเปอร์ นี่ก็ออกมาครับทำ damage มาครับเลือดหายไปประมาณครึ่งหนึ่งโมโม buff เกราะ buff shield ไอ shield ของมันนี่แหละน่ารำคาญ อ่าเป็นน้องตาคู่มันด้า buff โจมตีป้องกันนะครับทำ damage ไปฮิวเลือดหมานิดนึง ชอปเปอร์ฮิวเลือดหมาครับออกไวเกินไปชอปเปอร์แต่ไม่เป็นไรหรอกมาครับเลือดเต็มครับฮิวไปเท่าไหร่เจ็ดพันกว่าใช่ไหมโคตรแรงเลย รอครับอ่าโอเด้งครับต้องลุ้นและติดโซ่ไหม ติดโซ่ไปสองตัวนะครับ อ่าครับโรบินจังครับทำได้ไปหนึ่งสองสามครับแล้วก็ติดช็อตไปนะครับ แล้วก็เป็นอุติมาเลียลดป้องกันความเร็วค่าพลังครึ่งหนึ่งลดลดลดทำได้ไป คือลดไปสามชั้นน่ะ ทำให้เขามีค่าพลังครับเหลือที่เท่าไหร่เอ่ยแค่อ่าความเร็วหายไปแล้วป้องกันเหลือแค่สามสี่นะครับ บางและแต่ damage เขาเยอะนะ damage เขาตั้งอะไรสิบกว่าใช่ไหม ใครมาเอ่ยนิกะมา อืมอุตะไปเลยครับตอนนี้ damage เขาตั้งสี่สิบกว่าคือเขาโคตรแรงเลยนะ damage ของเขาเนี่ย สู้ damage pure ๆไม่ได้ครับทีมเรา เนโกะออกมาครับทำการทำ damage buff ป้องกัน buff โจมตี buff ป้องกันตัวเองไปนะครับแล้วก็เป็นน้องน้องตายคู่ครับน้องตายคู่มา buff ความเร็วโจมตี buff ป้องกันและทำ damage ไปครับ ฮิวเลือดมาครับ เห็นไหมทีมเราเลือดเต็มแล้ว ทีมเราอะเน้นฮิวเลือดนะครับ เราไม่หนาแต่เราฮิวเลือดได้รัวไงต้องต่ายคู่ฮิวเลือดได้ชอปเปอร์ฮิวเลือดได้นะครับมันเลยเป็นทีมค่อนข้างจะอา ถึกโดยการฮิวเลือดนะ ถึง defense จะไม่หนาก็เหอะแต่ฮิวเลือดนั้นฮิวเลือดแรงมาก ชอปเปอร์คุงฮิวเลือดมาครับอยู่ที่ฮิวมาที่ เจ็ดพัน นะครับเต็มหลอดอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมเขาตีเราไม่ตายง่ายๆหรอก ต่อไปเป็นน้ำมิจังไอ้เป็นอ่าโรเบนจังครับหนึ่งสองสามช็อต combo ไปครับ แล้วก็อุติมาเรียว ลดเกราะความเร็วค่าพลังครึ่งหนึ่ง damage ไปตอนนี้เขาเหลือแค่สองตัวก็คือจะเป็นเอ่อ นิกะกับโมโมะ จบครับ เห็นไหมทีมของกระดาษจดชนะทีมของเหลืองธงนิกะได้ง่ายๆนะและทีมเรานั้นเลือดแทบไม่ลดอ่ะ <laughs> คือน้องน้องต่ายคู่ฮิวเลือดได้นิดนึงชอปเปอร์คุงก็ฮิวเลือดได้อีกคือเป็นทีมที่เลือดคือแบบแทบจะเต็ม ตลอดเวลาเลยนะจะมากครับ เรามาย้ำกับทีมเหลืองอีกครั้งนึงครับก็เป็นทีมเหลืองเหมือนเดิมเนาะเหลืองแบบว่าผสมธงนะครับ ก็ทีมเหลืองธงเราเจอบ่อยเนาะเพราะงั้นก็เอาทีมนี้ไปสู้ได้นะครับเพราะมันเป็นตัวละครเอาเป็นทีม ที่เอาไปแก้ทางของทีมเหลืองธงได้ดีนะครับทีมของกระดาษจดเนี่ย และถ้าหากยิ่งคุณมีเป็นนามิซังคู่กับคาริน่าเนี่ยทีมเนี้ยมันจะยิ่ง โอ พี ขึ้นนะ แต่ผมไม่มีเปิดไม่ได้สักที ถ้าหากมีทีมเนี้ยโคตรเทพเลยนะ มาลุยกัน ทีมเขาถ้าจะไม่ตายออกก่อนแน่ๆเลยยามาโตะมาแล้วครับใกล้เต็มแล้วครับ อืมยามาโตะ โอเด้งมาแล้วโอเด้งมาครับ ติดโซ่ โอ้โห ติดโซ่ห้าตัว โอ้โห โอ้โหจะเอาอะไรไปสู้วะเนี่ย ติดโซ่ห้าตัวอันนี้ไม่ใช่ผลของทีมนี่คือผลของดวงนะครับผมไม่ตัดแล้วกันให้ดูว่าถ้าหากคุณ ดวงซวย ติดโซ่ขนาดนี้คุณยอมแพ้เลยครับ โอ้โหอันนี้คือ สุดจริงครับ ติดโซ่ไปห้าตัว จะเอาอะไรสู้เนี่ย โอเคครับแพ้เถอะถ้าจะติดโซ่ขนาดเนี้ยลองสู้กับทีมปืนนะครับอันนี้คือทีมปืนนะ อ่าผมไม่เอาละทีมเหลืองผมรู้สึกอ่ากลัวโอเด้ง ติดโซ่บ้าบอห้าตัวใครจะสู้ได้วะ อันนั้นคือดวงโคตรสวยเลยครับติดโซ่ไปห้าตัวเนี่ยมันโอกาสออกยากนะในการติดโซ่เยอะขนาดเนี้ยอ่ะผมก็โดน แม่งเฮ้ยห้าตัว มาครับ กระถาจด วี เอส ปืนนะครับทีมปืนนั้น damage อยู่ที่ไอ้เจ้า S นะครับ S กลุ่มเนี่ย damage หลักของทีมนะ อ่า คิสรุทำการ buff นะครับเป็นตัวละครที่ไวสุดแล้วของทีมดาบหรือทีมปืนนะครับเป็นตัวละครเอามา buff ที่ไวมากครับทีมเขาไวกว่าอยู่แล้ว ทีมผมไม่ไวหรอกอ่าต่อไปเป็น ชอปเปอร์ออกไวเกินครับอันนี้ ทำให้เราหิวเลือดไปแล้วเลือดเรายังลดนิดเดียวเอง เบคแมนออกมาทำ damage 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 กี่ครั้งวะเนี่ย โอ้โห buff ความเร็ว buff cri นะครับทำ damage มาประมาณหกครั้งมั้งน้องตายคู่ครับ buff buff ป้องกัน damage ไปครับ S กลุ่มมาแล้วครับ damage มาครับลดป้องกัน buff โจมตีทำ damage มาครับแต่เราถึกต่อสายธงไง มาเลโอติลดลดไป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  <laughs> ถ้าหากมาเลโอติออกก่อนนะ damage หลังจากเนี้ยจะโคตรแรงนะเพราะเขาถูกลดไปแล้ว อุตะมาครับ โจมตีไม่ตายไวขึ้นทำ damage ไปนะครับต่อไปเป็น อ่าโรเบนจางคู่นะครับ damage สองสามตายไปแล้วครับ คิสลูครับ buff โจมตีไป ชอปเปอร์เขาก็มีชอปเปอร์เขาฮิวเลือดแรงไหมอันนี้ผมไม่เคยดู ฮิวเลือดมา พันสี่กระจอกเดี๋ยวดูชอปเปอร์ผม แค่พันสี่เองอะชอปเปอร์เหลืองเดี๋ยวคอยดูชอปเปอร์ม่วงนะชอปเปอร์ม่วงฮิวเลือดทีนึงอะ ของต่ายคู่มาครับ buff ความเร็วโจมตีป้องกันทำ damage มาครับ ต่อไปเป็นใครเอ่ย ชอปเปอร์ม่วงออกมาดิ ฮิวเลือดโชว์ ทหารคู่ทำ damage ลดป้องกันนะครับมาชอปเปอร์ม่วงโชว์ที่ อาร์ ซี วี ฮิวเลือดมา แปดพัน เองครับเต็มหลอดครับ <laughs> ฮิวเลือดโคตรแรงชอปเปอร์ม่วงเนี่ย โอเคเหลือสองตัวแล้วเขาเหลือเป็นชอปเปอร์คิซารุสบายเลยครับหนึ่งโอ้ตุ้มเดี๋ยวไปเป็นหมื่นนะเมื่อกี้เป็นหมื่นนะ ประมาณนะครับทีมของการทาจนนะครับไม่ธรรมดานะทีมนี้ค่อนข้างจะเก่งอยู่นะอ่าเล่นสู้กับทีมเหลืองก็ได้ทีมทั่วไปก็ดีถ้าหากคุณไม่ดวงซวยเจอโซ่แบบผมก็ชนะง่ายๆนะครับแล้วก็เน้นย้ำว่าถ้าหากคุณมีเป็นนายแม่จังคู่กับคาริน่าจังเนี่ยแทนอุตะดีกว่าดีกว่ามากๆเลยนะกดไลค์กดแชร์กดตามเพิ่มกำลังใจให้ผมนะครับเนี่ยสวัสดีครับ